โตเกียวบริวกาแฟลาเต้สูตรแคลอรี่ต่ำนะครับ แล้วก็ยังมีอีก สองรสนะฮะ คือกาแฟดำอเมริกาโน่กับกาแฟดำสูตร cold brew ด้วยนะครับ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus Express แล้วก็ Lotus สาขาใหญ่แมคโคร หรือซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ มีเกือบทั่วประเทศละ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะ กับการรีวิวเจ้ารถ Honda Civic โฉมใหม่เจนที่ สิบเอ็ด ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณศูนย์ Honda Gilman แห่งเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสด้วยนะครับ รวมไปถึงพี่คิดแล้วก็ เซลล์ของ Gilman ด้วยนะครับ ที่ช่วยประสานงานนำรถออกมาให้ถ่ายรีวิวกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับเจ้า Civic Gen สิบเอ็ด คันนี้เป็นเวอร์ชันสปอร์ตนะฮะ ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะทำให้ Honda Civic Gen สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรถหรูขึ้นมานะครับ แต่พอหรูปุ๊บมันก็ขาดความโฉบเฉี่ยว ถ้าเทียบกับเจนที่แล้วจะดูเป็นสปอร์ตและดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าถูกใจวัยรุ่นนะครับ อารมณ์เหมือน Accord มากเลย แต่เป็น Accord ที่ถูกปรับมาให้ดูวัยวัยรุ่นนิดนึง ไฟหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น Daytime แอล อี ดี Light มี Fog Light ด้วยนะครับ ล้อแม็กรุ่นเอ่อของ Sport Version เนี่ยมาพร้อมกับ แม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาดยางก็ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่คือท่อของสปอร์ตผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นจะท่อเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไฟท้ายยังคงเอกลักษณ์ของ Civic Gen ที่แล้วอยู่ก็คือโค้งหยักแบบนี้ แต่ Gen ที่แล้วมันจะดูแบบเด่นชัดมากอะไฟท้าย อันนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆ Accord อะ Accord ผสมกับ Honda Insight อะ พื้นที่ข้างหลังก็กว้างขึ้นฮะ กว้างใหญ่ กว่าเดิมนิดนึงนะครับ พับเบาะหลังพับไปข้างหน้าได้แล้วก็ใส่ของ แน่นอนก็มีกล้องมองหลังนะครับ เจ้า Civic Gen สิบเอ็ด รุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่อง สองจุดศูนย์ วีเทค ธรรมดานะครับ ไม่มีเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะฮะ ส่วนเอ่อถ้าเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ กับรุ่น Touring เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เหมือนด้านหน้าจะพื้นที่เยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย พอเป็นรุ่นสปอร์ตแล้ว Honda เขาทำพื้นที่ห้องเครื่องมาให้เยอะขึ้นขนาดนี้นี่มันสามารถแต่งยัดอะไรได้เยอะพอสมควรเลยนะ เจ้า New Honda Civic Gen สิบเอ็ด เนี่ย ในอเมริกาแล้วกันนะครับ จะมีรุ่น แอล เอ็กซ์ กับรุ่น Sport Version คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ วี เทค Non Turbo ไม่มี Turbo นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ธรรมดาธรรมดาเลย ส่วนรุ่น อี เอ็กซ์ ไปจนถึง Touring นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงม้าเพิ่มมาจากเจนที่แล้วนิดเดียว อัตราการกินน้ำมันของคันนี้ก็เฉลี่ยนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนทั้งนอกเมืองและในเมืองนะฮะ ราคาคันนี้จบออกมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า เหรียญ สิ่งที่เปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือรูปร่างภายนอกนะครับ แล้วก็ภายใน ส่วนตัวนะครับ ความโฉบเฉี่ยว ความดูสปอร์ตของ Civic Gen นี้ มันดูหายไปเยอะเลย ถ้าเทียบกับ Gen ที่แล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะชอบนะ เพราะมันดูหรูมากขึ้น ดูมีมีคลาสขึ้น ดูขับไปแล้วแบบมองเผินๆ เอ้ย Accord หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาถ่ายวันนี้ก็แอบลุ้นว่าตัวจริงอ่ะมันอาจจะสวยกว่าในวิดีโอหรือเปล่า แต่พอมาเจอตัวจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากในวิดีโอที่เห็นนะครับ ก็คือแบบนั้นเลย โอเค เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ พวงมาลัยก็ดูสวยหรูเรียบง่าย สไตล์แบบผู้ดีผู้ดีหน่อยๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับ สิ่งที่จะเห็นได้ชัดว่ามันเปลี่ยนและแตกแปลกตาไปจากรุ่นที่แล้วเลยนะครับ ก็คือไอ้ตรงคอนโซลหน้าที่เป็นช่องแอร์เนี่ยครับ ดีไซน์มันเป็นแบบเป็นตะแกรงเหมือนรังผึ้ง <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลย เป็นดีไซน์ที่ดูดีขึ้นมานะครับ มันก็ดูเก๋ดี แต่ผมกลับมองว่าเวลาทำความสะอาดสมมุติพวกที่แบบทำแบบความสะอาดแบบ detail ลึกจริงๆเนี่ยคือต้องเสียบตามช่องพวกนี้เลยนะ แต่มันไม่ได้เป็นช่องแอร์ทั้งหมดนะ มันก็ยังเป็นช่องแอร์อยู่ตรงตรงกลางเอ่อซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับ เกียร์คันนี้ยังเป็นแบบหัวเกียร์ธรรมดานะครับ Automatic ซี วี ที นะฮะ เป็นจอ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto จอนี้จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ กับ Touring จะเป็น สิบ นิ้วนะครับ ข้างหน้านี้ก็มี Power Outlet ตรงนี้ ยู เอส บี หนึ่งช่อง คอนโซลกลางตรงช่วงเกียร์ก็โอเคฮะ ผมผมชอบนะ ดูดีกว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ fake นะครับ อันนี้เป็นลายแบบสักๆ ดูดีอ่ะ มี texture วัสดุภายในคันนี้ก็โอเคฮะไอ้ตรงนี้เป็นพลาสติก ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นดีกว่านี้จะเป็นพลาสติกเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่คอนโซลนุ่มครับ นุ่มอยู่ นุ่มดูดีเลย ดูพรีเมียมจ้าเอ๋ นุ่มนิ่มมากเบาะรู้สึกจะนิ่มกว่ากว่ากว่า gen ที่แล้ว หน่อยหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกเลยอะรู้สึกว่านิ่ม เวอร์ชันสปอร์ตนี้จะไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะครับ ก็จะเป็นเบาะธรรมดา พื้นที่อันนี้ผมนั่ง นั่งหลังตัวเองนะ หลังคนขับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ยัง เหลือขาเยอะเลยฮะ เหลือที่วางเขาเรียกอะไร space ช่องว่าง เข่าไม่ติดเบาะหน้า สบายๆเลยฮะ เหยียดขาได้สบาย น่าเสียดายเวอร์ชันสปอร์ตไม่มาพร้อมกับซันรูฟนะฮะซันรูฟนี่จะอยู่ในในรุ่นของ อี เอ็กซ์ ขึ้นไปจนถึง Touring นะครับ จริงๆ อยากจะรีวิวตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo ให้ แต่ว่า อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่รีวิวกระบะรอบที่แล้วนะครับ ว่าช่วงโควิดเนี้ยถึงแม้สถานการณ์ในอเมริกามันจะดีขึ้นแล้ว แต่มันยังมีผลกระทบสายการผลิตของรถยนต์ ซึ่งตอนนี้รถมือหนึ่งเนี่ยสายการผลิตมันมีไม่ทันต่อผู้บริโภคนะครับมันมาน้อย ไอ้รุ่นตัวท็อปๆเนี่ย ก็เลยไม่สามารถนำออกมาขับ ทดลองได้ เขาต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าเขาไม่อยากจะให้ mileage มันเพิ่มนะครับ ส่วนเจ้าคันนี้ขับได้ ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะจากการขับคันนี้แว็บแรกเลยนะ ผมรู้สึกว่า ผมชอบวิวของฝากระโปรงด้านหน้ามากกว่ารุ่นที่แล้ว รุ่นที่แล้วมันจะดูบานฮะบานแล้วก็มีโหนกๆซ้ายขวาอะไรประมาณนั้น แต่รุ่นนี้มันจะดูแบบ มันดูแบบลู่ไปข้างหน้า มันดูสปอร์ตอ่ะ มันดูสปอร์ตจากการขับขี่อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะแบบเวลาเรามานั่งอยู่ข้างในแล้วเวลาเราขับเรารู้สึกว่ารถคันนี้มันดูสปอร์ตหน้ามันยาวขึ้นอ่ะ อันนี้คือข้อดีนะของการเข้ามาขับข้างใน วิวภายในรู้สึกโอเคกว่า gen ที่แล้ว จริงๆ รุ่นสปอร์ตมันน่าจะมีซันรูฟนะ อืม มันมีพลังอยู่ครับ ถ้าเทียบกับ gen ที่แล้วในเวอร์ชั่นที่ไม่มีเทอร์โบนะฮะ อารมณ์ของการขับขี่มันต่างจาก gen ที่แล้วนิดนิดเดียวเท่านั้นเอง คือมันมันมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้น จริงๆนะ รู้สึกมันมันแน่นช่วงล่างก็ดูแบบดูหรูขึ้นนะดู ไม่นิ่มเกินแล้วก็ไม่ได้แข็ง คือแน่นอะช่วงล่างมันคล้ายๆ Accord เลยนะ ขนาดซีรีส์ยางบางนะครับ แม็กสิบแปดนิ้ว แต่เวลาตกหลุมตกอะไรเงี้ย ก็ ไม่กระแทกมากนะ ผมยังไม่ได้ลองเล่นตรงนี้เลยเนี่ยมันมันมีขับโหมดอะไรบ้างนะครับ เห็นมันมีปุ่มให้ปลดกดอยู่ โหมดประหยัดน้ำมัน โหมดธรรมดาแล้วก็ sport mode เราลองอยู่ที่สปอร์ตเลยแล้วกัน ถนนเส้นนี้แย่มากนะ เพราะว่าเป็นถนนแบบเขาเรียกอะไร เป็นถนนที่แบบไม่ไม่ได้มีคนรถวิ่งเป็นประจำอะครับ มันเป็น <laughs> ทางหน้าโรงงานขยะ ดูสิ เป็นหลุมเป็นบ่อโหดมากโห กูควรเอาออฟโรดมานะเนี่ย หลุมใหญ่มากอะ feel ของพวงมาลัยเยี่ยมครับ รถขยะมาเห็นไหมฮะ หลุมเบ้อเร่อเลยฮะ <laughs> เมื่อก่อนมันเคยเป็นถนนที่แบบผมสามารถอัดศูนย์ถึงหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงได้หรือศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะฮะ ได้สบายๆ แต่ตอนนี้ผมอัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าหลุมมันเยอะขึ้น อันนี้โหมดสปอร์ตนะครับ ความรู้สึกโหมดสปอร์ตกับโหมดธรรมดาไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยเวลาเร่ง จะรู้สึกว่า เหมือนมันเร่งดีขึ้นนิดนึง ไป สรุปเจ้า Civic Gen สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ก็ความเร็วแตกต่างจากของเดิมนิดเดียวแทบไม่รู้สึกมากนะครับ ถ้าไม่สังเกตนะฮะ ที่ผมชอบเลยในคันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเวลาเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะครับ เวลาขับแล้วมองมองไปข้างหน้าฝากระโปรงหน้ามันดูสปอร์ต เพราะมันมันดูหน้ายาวแล้วก็มันทิ่มลงอ่ะมันไม่บานเหมือน gen ที่แล้วนะครับ อารมณ์มันนึกถึงรถยุค เก้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะฮะ มวลรวมแล้ว feeling ในการขับขี่ของ gen นี้ดีกว่า gen ที่แล้ว ดีไซน์หลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าดีไซน์เรียบๆแบบนี้ดูหรูๆแบบนี้ฮะ ถ้ามีชุดแต่งออกมา ผมว่ามันแต่งออกมาแล้วมันจะดูสวยกว่า gen ที่แล้ว คือแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันน่าจะสวยกว่า gen ที่แล้ว เพราะว่า gen ที่แล้วถ้าเกิดแต่งออกมามันจะดูเลอะเทอะ มันมีกลิ่นอายความเป็นรถ เก้าสิบ นิดๆเนี่ยที่แบบพอใส่ body kit ชุดแต่งเข้าไปแล้วมันจะดูแบบสวยลงตัวแบบนั้นน่ะ ผมว่าคอนเซปต์เขาประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ส่วนตัวในมุมมองของผมนะ เดี๋ยวถ้ามีเวอร์ชัน เอส ไอ ของ gen นี้ออกมาในอเมริกา แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองมาขับรีวิวดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ออก แต่ที่ออกมาก็คือเป็นซีดานนะครับ แล้วก็มีแฮชแบ็กออกมาเรียบร้อยแฮชแบ็กเนี่ยตัวแฮชแบ็กไฟท้ายก็จะคล้ายๆ gen ที่แล้ว ไฟซ้ายขวาใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางเชื่อมกันจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ดูแบบตะปุ่มตะป่ำเท่า gen ที่แล้ว ถึงเวลาต้องเอากุญแจไปคืนเขาละ อ่ะ เจ้า Civic Gen สิบเอ็ด เนี่ย เดี๋ยวจะมีเวอร์ชัน เอส ไอ แล้วก็เวอร์ชัน Type R ออกมาใน body นี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าพอมันเป็น เอส ไอ กับ Type R แล้วเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ไหน ๆ ก็มาแล้วมันมีจอดอยู่ในศูนย์คันหนึ่งเป็นตัว Touring นะฮะ กับเจ้า Civic Gen สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Touring มันมีความแตกต่างจากสปอร์ตเมื่อกี้อะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ Civic Touring นะครับ แน่นอนสิ่งที่แตกต่างก็ท่อ ท่อนี้จะเป็นท่อหักหลบอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป็นท่อคู่ซ้ายขวานะครับ ขนาดล้อนี้จะเท่ากับตัวสปอร์ตก็คือ สิบแปด นิ้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นล้ออัลลอยสีเอ่อแบบเนี้ยสองสี two-tone ขนาดยางก็ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกับตัวสปอร์ตเลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเนี่ย ภายในคันนี้จะมาพร้อมกับซันรูฟนะครับ รุ่น Touring แล้วก็รุ่น อี เอ็กซ์ จะมีซันรูฟนะฮะ เกียร์ก็เป็นเหมือนกันนะครับ Civic ยังคงเอกลักษณ์นะครับ ยังไม่เป็นเกียร์ปุ่มเหมือนเหมือน Accord นะฮะ มีที่ Wireless Charge โทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน Touring คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ และนั่นก็คือที่แตกต่างจากตัวสปอร์ตนะครับ จอจอตรงนี้เป็นแบบ สิบ นิ้วนะฮะ จากตัวสปอร์ตจะเป็น เจ็ด นิ้วเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากตัวสปอร์ตธรรมดาก็คือระบบเครื่องเสียงเป็นของ Bose นะครับ Touring นี้ราคาจบออกมา สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ตีซะสามหมื่นเหรียญนะฮะ Touring เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ สี่สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า หน้าตาเครื่องเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าห้องเครื่องจะดูกว้างกว่า gen ที่แล้วนิดหนึ่ง นี่คือโฉมหน้าของ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ สี่สูบนะครับ ก็ดูเรียบร้อยกว่า gen ที่แล้วหน่อย แต่มันน่าจะทำฝาครอบเหมือนที่เมืองไทยเนาะที่นี่เขาโชว์เปลือยๆกัน มองเผินๆนี่ถ้าเกิดคนไม่รู้ก็นึกว่า Accord อะแวะมาทักทายพี่คิดซะหน่อยผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการสวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีสวัสดี
โอ้โหเดินหล่อมาเลย นี่เป็น
อันนี้ที่เขาส่งมาจากเมืองไทยใช่ป่ะที่ดูไปอ่ะ
อ๋อใช่ครับของพี่เฮงพี่เฮงส่งมา
เออ ใช่
อันนี้หน้ากาก แล้วก็เสื้อครับ
อืม
ใส่ได้พี่คนตัวใหญ่เมื่อวานผมแจกไปคนหนึ่งตัวเบ้อเร่อใส่ได้เฉยเลย
โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลย
ใช่ฮะผ้าดีครับไซส์ L แต่ว่าผมว่าใส่แล้วพอดีอ่ะสวยเลย
ปีหน้าจะมี เอ่อซูบารุตัวใหม่ออกมาเขาเรียกโซเทรา
Solterra เป็น เอส ยู วี หรือซีแดนครับ
เป็นเอส ยู วี แล้วไฟฟ้าหมดเลย
เป็น Electric Car ว้าวว้าวว้าวว้า
กำลังจะออกมาก็
ว
ตามดูแล้วกันเราเรียกมาโอ้ย
ตื่นเต้นโอ้โห วันนี้ไม่ได้เอามาด้วย โอ้โห สีแดงแหลมเลย แหมราคาขึ้นเยอะแล้วนะพี่รู้เปล่า เอส สองพันเนี่ย
ขึ้น
ขึ้นหูฉีดเลย
เออเก็บเอาไว้อ่ะ
ต้องเก็บใช่ไหม
เออ
สนเอามาแต่งอีกรอบไหมพี่
โอ้เดี๋ยวนี้ถ้าเทรดนี่เสร็จเลยนะเนี่ย
เสร็จพี่ <laughs> ลูกค้าหรือเปล่า ลูกค้าเปล่า
แต่ที่แน่นอนลูกค้า
โอ้ยสภาพกริปมากเลยอิจฉา
ใหม่อย่างเนี้ย
เอ่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง จีโร่ Chan ด้วยนะคะ